ยำปูมา ยี่สิบ บาทค่ะเพื่อนๆได้สองตัว
ถูก
หอยถูกมากเลยแก สวัสดีค่ะสุสเดแมวบางโปรสุกุสุคนค่ะมาเจอกันอีกแล้วกับทสกนะคะวันนี้เราก็ มาลองที่ร้านยำนะคะทุกยำยี่สิบบาทนี่เลยค่ะเราจะมาลองดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะแล้วก็ที่ร้านนี้นะคะก็จะเป็น มีชาบูแล้วก็มีหมูกระทะด้วยนะคะแต่วันนี้เราจะมาชิมแค่ยำอย่างเดียวนะคะเราไปดูเมนูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือเมนูนะคะเมนูทุกยำยี่สิบบาทมีทุกอย่างเลยค่ะยำหมูยอยำไข่แดงยำปูม้ายำกุ้งสด ยำปลาหมึกยำอะไรอย่างนี้มีหมดเลยนะคะมีกุ้งแช่น้ำปลาด้วยค่ะวันนี้เราก็สั่งไปแล้วนะคะสั่งไปเยอะมาก
มีหก
มากับเพื่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะเราสั่งไปสิบกว่าจานตอนนี้มาสอง สี่ หกตอนนี้มาแปดจานแล้วนะคะ อันนี้คือหมู หมูมะนาวค่ะนี่ยี่สิบบาทหมดเลยค่ะ อันนี้คือยี่สิบบาทนะคะ หอยแครงยำเอยนะคะยำมัม <laughs> อันนี้คือมันหล่นไปประมาณสี่ชิ้นนะคะยำไข่แดง อันนี้ยำหมูยอแซลมอน กุ้งสดนะคะปลาหมึก มาเพิ่มอีกแล้วค่ะ อันนี้น้องเขาก็มาเสิร์ฟนะคะ ยำปูมายี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆได้สองตัว
ถูก
หอยถูกมากเลยแก เราก็มาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
ถ้านัวกว่านี้หน่อยจะเลิศมาก
เราจะชิมยำไข่แดงนะคะ อันนี้คือยำไข่แดง อืม อร่อยมาก เมื่อกี้ รอนาน <laughs> ก็เทยว่าจะกลับแล้วค่ะเมื่อกี้ ทำไมมันนานจังเลยว่าจะพากันจ่ายค่าน้ำแล้วก็กลับแล้ว พอดีเขามาพอดีเออได้กินแล้ว สรุปอร่อยมากค่ะ ก็คือเลิศสมกับราคายี่สิบบาท ถือว่าโอเคมาก จะกินแซลมอนคำใหญ่ๆนะคะตอนนี้ มือข้างหนึ่งถือกล้องมือข้างหนึ่งตักมันตักยากนิดนึงนะคะ
ถือให้ไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้ไหม
อืมอร่อยอ่ะ
ค่ะ
กินกุ้งให้ดูนะคะ อืม เลิศ อืม อันนี้ยำหอยนางรมจ้ะ อืม อร่อยหมดเลยอ่ะ คุ้มอ่ะยี่สิบบาท ไม่ต้องคิดเยอะ กินได้หลากหลายดี ลูกค้าเขาก็เยอะมากเลยนะคะ อืม เด็กนักลงนักเรียนมากินเต็มเลย <laughs> สรุปว่าไงคะผ่านไหมคะ
ก็ได้อยู่นะคะ
ก็ถือว่าผ่านนะคะยำยี่สิบบาทก็ได้เยอะพอสมควร กุ้งห้าตัวจานหนึ่งก็ก็ถือว่าโอเคค่ะรสชาติก็อร่อยแต่ตอนนี้ คือเผ็ดมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโชว์บรรยากาศร้านให้ดูนะคะร้านก็อยู่ใกล้ปั๊มปตทละหานทรายนะคะอยู่ข้างๆปั๊มนะคะใครสนใจที่จะมาก็มาได้ ไม่ใช่มีแค่ยำยี่สิบบาทอย่างเดียวนะคะก็มีหมูกระทะแล้วก็มีชาบูด้วยชาบูก็มีน้ำ น้ำซุปสองอย่างก็คือต้มยำกับธรรมดานะคะใครสนใจก็สามารถมาได้นะคะร้านเปิดตั้งแต่ ประมาณสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะประมาณนั้น เราก็ไปดูบรรยากาศร้านกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็เช็คบิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมด สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เพราะว่าเช็คอินได้กินฟรี หนึ่ง จาน ยี่สิบ บาทนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมด สิบเอ็ด จาน แล้วก็มีโค้กแล้วก็มีน้ำแข็งทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทสกด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ เอาโค้กกลับบ้านด้วยนะจ๊ะ ที่ร้านก็จะมีแบบสองชั้นนะคะ อันนี้เป็นชั้นล่าง แล้วส่วนข้างบนนั้นก็คือข้างบนนะคะ โอ้ ข้างบนก็คือข้างบน <laughs> ชั้นสองก็มีวิวอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เขาก็กลับบ้านค่ะ พรีเซนเตอร์